เดี๋ยวผม สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังที่เคารพ วันนี้เกิดเหตุการณ์เศร้าโศกในวงการขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว ของเธอด้วย คุณกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์ได้เสียชีวิตเสียแล้ว ก็ได้ข่าวจาก คุณอ้วน เพื่อนกันเขาบอกมานะครับว่า เธอเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 23 นะครับ ก็ ขอแสดง ความเสียใจกับ บุตรภรรยาและก็แฟนเพลงทั้งตัวผมเองด้วย เพราะว่า เพลงนี้ ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมานะครับ เศร้าๆอย่าเว้าหลาย ประมาณนี้ปูน้อยหนีบมือนะครับ เพราะมาก ดังมากด้วยไม่ใช่เพราะธรรมดานะครับ ได้คุยกับผมเมื่อปีกลาย ว่าเธอยังอยู่ดีไหมเธอบอกเธอสวยยิ่งกว่าเก่าอีก มาตอนนี้ เธอก็ได้จากไปแล้ว ทิ้งไว้แต่ผลงานที่น่าฟัง น่าติดตามกันนะครับ นี่แหละครับคนในวงการเมื่อสิ้นชีวิตเสียชีวิตไปก็เหลือแต่ผลงาน ที่เพราะๆฝากไว้นะครับ อัปเดตกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มีอะไรใครจาก ใครเสียชีวิต เราก็ จะเอามาอัปเดตให้กันรู้นะครับ ก็ล่วงลับกันไปเยอะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สามชัยธีรพงศ์ อันนี้นักจัดรายการ ไม่ว่าจะเป็น สอนเพชรสอนสุพรรณ นักร้องดังอาจารย์ไวยพจน์เพชรสุพรรณอันนี้ ก็ศิลปินแห่งชาตินะครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไว้ให้กับ ผู้ที่จากไป ทุกคนทุกท่านพร้อมทั้งบุตรภรรยาและครอบครัวด้วย จากใจจริงของกระผม สายทองหน้าลานเทนะครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อน มีอะไรแล้วจะมาอัปเดตให้กันฟัง ในคราวต่อไปนะครับ จะไม่ค่อยเจอกันละครับ ถ้าไม่มีข่าวคราวอะไรที่มัน น่าอัปเดต เราก็จะไม่มาคุยกัน นะครับ ก็ฝากติดตามช่องสายทองวาไรตี้ด้วยนะครับ มีอะไรดีๆข่าวอาจจะช้าไปสักนิด แต่ก็มาช้ายังดีกว่าไม่มาเนาะเอาละครับโชคดีมีเงินใช้ทุกคนทุกท่านเลยครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ